ใหญ่เนาะนะครับสร้างไว้ นะครับ นะใครจะถ่ายรูปใครจะทำเป็นที่ระลึกได้ นะครับเนาะ ครับ วัดทุ่งมหาชัยนี่ก็ เมื่อก่อนนะครับก็เป็นคนชาวจีน เนาะมาก่อสร้างเอาไว้ ท่านไปที่วัดไหนท่านสังเกตไหม วัดที่นี่มี ใบเสมานะครับนะเมื่อกี้ท่านมาเห็นไหมมีใบเสมารอบศาลานี้นะครับ ศาลาหลังนี้สามารถทำสังฆกรรมบวชพระได้เนาะเพราะว่ามี ใบเสมาครับนะท่านสังเกตดูวันนี้เนาะท่านไปที่วัดอื่นท่านจะไม่เห็นนะท่านมาวัดนี้ท่านจะเห็นว่ามีใบเสมารอบศาลานะครับนะ เออ เอาร่วมด้วยช่วยกันเนาะเออ เออ เออเอาติดโน่นก็ได้เนาะโน่นมันอันนี้มันเต็มก็ติดทางโน้นก็ได้ครับ <laughs> ติดทางโน้นก็ได้เนาะนี่มันเต็มก็ติดทางโน้นก็ได้เนาะอ่าร่วมด้วยช่วยกัน ได้ตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ก็ได้นอกๆตรงนี้เนี่ยเนาะ เออจะได้มองเห็นตรงเนี้ย เนาะอันนั้นเต็มก็ติดตรงนี้ตรงหน้านั้นเป็นตรงหน้าแล้วแม่ อ่าครับครับครับ เออ ครับครับครับเดี๋ยวมาหน่อยเด้อมันสุกเกินแล้วมั้งเจ๊เอาไว้ล่างก็ได้มั้ง เออไว้ล่างดีกว่า <laughs> เออต้นนี้มันเต็มติดที่ต้นนี้มั่งก็ได้นะครับเออ <laughs> เอาติดที่ต้นนี้มั่งก็ได้นะครับเนาะ เอาทางกล้องมาเมื่อไหร่วะเนี่ย แหม ภาพข่าวมาไวจัง <laughs> อีกคณะหนึ่งมาพร้อมแล้วก็บอกนะครับเนาะเราจะได้ทำการถวาย นะครับนะก่อนที่จะถวายแล้วก็ นะครับมา นะ กราบพระบูชาพระเนาะมารับศีลกันก่อนวัดแรกเนาะวัดต่อไปเราก็ถวายกันเลยเนาะไม่ต้องไปรับศีลนะรับศีลวัดแรกเนาะ นะครับ เออ น้ำนะครับมาเจ๊น้ำอันนี้ ดื่ม เอ่อตั้งไว้ก่อนเนาะเออ ครับ อ่านั่งตามอัธยาศัยนะครับเนาะ ขบวนนั้นมาถึงไหนแล้ว มายัง เออ นั่งบนนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ข้างล่างมันเมื่อยนึกก็ได้ <laughs> เอาเก้าอี้มาอีกก็ได้ขาไม่ค่อยดีเนาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นชอบสาวสาว สาวอะไรนะสาวบันไดขึ้นสาวบันไดลง <laughs> รุ่นนี้ชอบสาว <laughs> สาวขึ้นสาวลงครับ เออ นะ ธรรมดาเนาะสังขารของเรา มันไม่ใช่ของเราแขนก็ไม่ใช่ของเราขาก็ไม่ใช่ของเรา เนาะ นี่ไม่ใช่ของเรางั้นตายแล้วไปเผาไฟหมด เนาะเป็นขี้เถ้า เนาะยังมีชีวิตอยู่ก็มาสร้างคุณงามความดีเข้าไว้เนาะ ยังไงยังไงปรึกษากันเนาะ เออกฐินปีนี้จะเราจะไปทอดวัดไหนถ้าไงก็นึกถึงวัดทุ่งมหาชัยไว้เด้อ <laughs> วัดเล็กๆเนาะเนี่ยกำลังก่อสร้างนะมีท่านพระอาจารย์กุหลาบนะครับนะเป็นเจ้าวาดนะครับ นะท่านก็ได้เลื่อนยศเป็นท่านพระครูละตอนนี้เนาะ แต่ก็ยังเรียกติดปากอยู่ท่าน <laughs> พระอาจารย์นะครับ อ่าน้องหนึ่งมายังอ่ะหนึ่งอ่ะ หนึ่งมายังหนึ่งอ่ะ เออ คุณหนึ่งตาทิพย์ไหมยัง ให้ผมมาคอยตั้งแต่สองโมงคุณหนึ่งอ่ะ อ๋ออีกคณะหนึ่งก็อยู่ที่สวรรคโลกไม่ทราบว่าคณะนี้มามาจากบ้านไหนกันบ้างครับเนี่ย ฮะ มาจากไหนกันบ้างครับเนี่ย เกาะไม้แดงสีสำโรง อ๋อคนสีสำโรงเดี๋ยวอีนี่ก็ได้แม่ นี่อีต้นนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยวมันจะล่วงนะ <laughs> เกาะไม้แดงต้นนี้ก็ได้นี่ต้นนี้ก็ได้